ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็น อี พี ที่สี่นะครับในการเรียนออนไลน์นะครับสำหรับวิชาเพิ่มเติมในระดับชั้นม ห้า นะครับคสามสองสองศูนย์สี่สำหรับวันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่กันนะครับก็คือเป็นเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนนะครับอ่ะต่อไปเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะครับ ในเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยวันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับหนึ่ง นักเรียนจะต้องสามารถที่จะบอกได้ว่าจำนวนเชิงซ้อนที่กำหนดให้นั้นจำนวนใดคือส่วนจริงจำนวนใดคือส่วนจินตภาพนะครับสองนักเรียนจะต้องสามารถอธิบายจำนวนจินตภาพแท้ได้นะครับ อ่ะพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยครับ จำนวนจินตภาพนะครับถามว่าจำนวนจินตภาพคืออะไรนะครับเขาบอกว่าถ้า x เป็นจำนวนจริงและ x น้อยกว่าศูนย์แล้วเรียก root x ว่าจำนวนจินตภาพ เป็นไงครับ x เนี่ยน้อยกว่าศูนย์แสดงว่า x เป็นจำนวน บวกหรือว่าจำนวนลบครับ ก็คือเป็นจำนวนลบนั่นเองนะครับ เช่น root ลบหนึ่งนะครับ root ลบหนึ่งเนี่ยเป็นจำนวนจินตภาพนะครับ root ลบหนึ่ง root ลบสอง root ลบสาม root ลบสี่ นะครับอันนี้คือตัวอย่างของจำนวนจินตภาพหมดเลยนะครับเขาบอกว่า root ลบหนึ่งเนี่ย เรียกว่าหนึ่งหน่วยจินตภาพนะครับเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ก็คือ i นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องจำให้ได้เลยนะครับว่า i คืออะไรครับคือ root ลบหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ root ลบหนึ่งคือเท่ากับ i นะครับ root ลบสอง ก็คือ root สองคูณกับ root ลบหนึ่งใช่ไหมครับ ก็คือ root สอง i นั่นเองนะครับ root ลบสามก็คือ root สามคูณกับ ลบหนึ่งใช่ไหมครับก็คือ root ของสามคูณกับลบหนึ่งก็จะได้เป็น root สาม i นะครับ root ลบสี่ก็จะเป็น root สี่ i หรือ สอง i นั่นเอง นะครับอ่ะต่อไป เมื่อเรารู้แล้วว่าจำนวนจินตภาพคืออะไรก็คือ square root ที่ติดลบนั้นนะครับเรามาดูกันต่อนะครับว่าค่าของ i เมื่อเราเอาไปยกกำลัง เต็มบวกจำนวนเต็มบวกแล้วนะครับเช่น i เอาไปยกกำลังหนึ่ง นะครับ จะได้เท่ากับ i ใช่ไหมครับแต่ถ้าเอา i ไปยกกำลังสองก็คือ i คูณกับ i i คูณกับ i ก็คือ root ลบหนึ่งคูณกับ root ลบหนึ่งนั่นเองนะครับจะได้เท่ากับลบหนึ่ง โอเคนะครับต่อไปถ้าครูเอา i กำลังสามนะครับ ถ้าจะหา i กำลังสาม ก็คือ root ลบหนึ่งคูณกันสามตัว นะครับหรือ i คูณกันสามตัว จาก เมื่อสักครู่นี้นะครับ i ยกกำลังสองคือลบหนึ่งใช่ไหมครับถ้าเราจะหา i กำลังสามเราก็ต้องเอาลบหนึ่งมาคูณกับ i ก็เลยกลายเป็น ลบ i นะครับ i กำลังสามคือเท่ากับลบ i i กำลังสี่ก็คือ i คูณกันสี่ตัว นะครับถ้า i กำลังสองก็คือลบหนึ่ง นะครับ i กำลังสองคือลบหนึ่งนั่นหมายความว่า i กำลังสี่คือ i กำลังสองคูณกันสองตัวก็คือลบหนึ่งคูณกันสองตัวได้เท่ากับหนึ่งนั่นเอง นะครับ เวลาให้เรียนจำนะครับคุณจะเรียนจำอย่างนี้นะครับว่า i กำลังหนึ่ง i กำลังสอง i กำลังสามและ i กำลังสี่ก็คือ i ลบหนึ่งลบ i หนึ่ง i ลบหนึ่งลบ i หนึ่งจำแบบนี้นะครับ ถ้าจะหา i กำลังห้าก็คือ i คูณกันห้าตัวใช่ไหมครับนั่นก็คือ i กำลังสี่ไปคูณกับ i กำลังหนึ่งใช่ไหมได้ i กำลังห้า i กำลังสี่คืออะไรคือหนึ่ง หนึ่งคูณ i ก็เป็น หนึ่ง i นะครับก็เลยเท่ากับ i i กำลังหกก็คือ i กำลังสี่คูณกับ i กำลังสองใช่ไหมครับอ่าฐานเหมือนกันคูณกับเลขชี้กำลังไปบวกเราจับแยกออกมาเป็นอย่างนี้ i กำลังสี่ของเราตัวนี้คืออะไรครับ i กำลังสี่คือหนึ่งนะครับหนึ่งคูณกับ i กำลังสอง i กำลังสองคือลบหนึ่งเพราะฉะนั้นหนึ่งคูณลบหนึ่งก็ได้ลบหนึ่งนะครับต่อไป i กำลังเจ็ดคืออะไรก็คือ i กำลังสี่คูณกับ i กำลังสาม i กำลังสี่คือหนึ่ง i กำลังสามคือลบอะไรครับ คือลบ i เพราะฉะนั้นหนึ่งคูณลบ i ก็เป็นลบ i i กำลังแปดคืออะไรครับ ก็คือ i กำลังสี่คูณกับ i กำลังสี่ ก็คือหนึ่งคูณหนึ่งก็เป็นหนึ่งใช่ไหมครับ ดูดูย้อนกลับไปนะครับ i ลบหนึ่งลบ i หนึ่งนี่คือ i กำลังหนึ่ง i กำลังสอง i กำลังสาม i กำลังสี่ i กำลังห้า i กำลังหก i กำลังเจ็ด i กำลังแปดก็คือ i ลบหนึ่งลบ i หนึ่งมันจะเรียงอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ i ลบหนึ่งลบ i หนึ่ง i ลบหนึ่งลบ i หนึ่งนะครับดังนั้นถ้าเป็น i กำลังเก้ามันก็จะกลายเป็นอะไร ก็จะเป็น i ถูกไหมครับ i กำลังสิบก็จะเป็นลบอะไร ลบหนึ่ง นะครับ i กำลังสิบเอ็ด ลบ i i กำลังสิบสอง หนึ่งนะครับ i ลบหนึ่งลบ i หนึ่งจำให้ได้นะครับสี่สเต็ป นะ อ่ะทีนี้ ถ้าเราจะต้องไปหาตัวที่มันทำไมครับ ที่มันเยอะขนาดนี้เช่น i กำลังห้าสิบเก้า i กำลังแปดสิบเก้า i กำลังหนึ่งร้อย i กำลังหนึ่งร้อยยี่สิบหกเนี้ยเราจะหายังไงนะครับเมื่อกี้นี้บอกแล้วสี่สเต็ปถูกไหม อ่ะ ย้อนกลับไปดูตัวอย่างเมื่อกี้นี้ถ้าครูบอกว่า ถ้าจะหา i กำลังสิบสองนักเรียนลองเอาสี่หารสิครับ สี่หารสิบสอง สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง มีเศษเหลือไหมครับไม่มีเศษเหลือเพราะฉะนั้นไม่มีเศษเหลือคือเศษเหลือเป็นศูนย์ถูกไหม i กำลังศูนย์ก็เลยมีค่าเท่ากับ หนึ่ง สิบเอ็ดถ้าครูเอาไปหารสาม ถ้าครูไปถ้าครูเอาไปหารสี่ขอโทษนะครับสิบเอ็ดถ้าครูเอาไปหารสี่ ก็จะเหลือเศษสามถูกไหมครับ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปดนะครับแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเหลือเศษสามเพราะฉะนั้นมันก็คือ i กำลังสาม i กำลังสามก็คือลบ i สิบเอาสี่หารเหลือเศษสอง i กำลังสองก็คือลบหนึ่งนะครับ เหมือนกับตัวอย่างในข้อนี้ที่จะต้องใช้เทคนิคก็คือ เขาบอกว่า ให้นำสี่ไปหารนะครับแล้วเหลือเศษเท่าไหร่สี่เอาไปหารห้าสิบเก้านะครับเหลือเศษสาม แสดงว่า i กำลังห้าสิบเก้าจะเท่ากับ i กำลังสามนะครับ i กำลังสามก็มีค่าเท่ากับลบอะไร ลบ i นั่นเองนะครับต่อไปถ้าจะหา i กำลังแปดสิบเก้า ก็เอาสี่ไปหารนะครับ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปดเหลือเศษอะไรครับเหลือเศษหนึ่ง i กำลังแปดสิบเก้าเท่ากับ i กำลังหนึ่งก็คือ i นะครับ i กำลังหนึ่งร้อยนะครับเอาสี่ไปหารเป็นไงครับหารลงตัวไหมลงตัวนะครับไม่มีเศษเหลือเลย นะครับเพราะฉะนั้นจึงเท่ากับอะไรครับ หนึ่งนั่นเองนะครับต่อไป i กำลังหนึ่งร้อยยี่สิบหกเหลือเศษเท่าไหร่ครับ i กำลังหนึ่งร้อยยี่สิบหกเหลือเศษ สองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น i กำลังสองก็คือลบหนึ่งนั่นเอง นะครับ อ่าโอเคนักเรียนก็พอที่จะหาค่าของ i กำลัง n เป็นแล้วนะครับอย่าลืม i กำลังหนึ่งคือ i i กำลังสองคือลบหนึ่ง i กำลังสามคือลบ i และ i กำลังสี่คือหนึ่ง i ลบหนึ่งลบ i หนึ่งท่องให้ดีนะครับ ต่อไปครูยกตัวอย่างให้เรียนหาค่าของจำนวนต่อไปนี้นะครับ square root ลบยี่สิบห้าคูณกับลบสี่ และ square root ลบยี่สิบห้าคูณกับ square root ลบสี่ สองจำนวนนี้นักเรียนคิดว่ามีค่าเท่ากันไหมครับ นักเรียนอาจจะคิดว่ามีค่าเท่ากันหรือบางคนอาจจะบอกว่ามีค่าไม่เท่ากันลองมาดูนะครับว่าเราคิดยังไง อ่ะตัวอย่างแรกนะครับ square root ลบยี่สิบห้าคูณกับลบสี่ สังเกตว่าลบยี่สิบห้ากับลบสี่มันอยู่ใน square root เราสามารถจับมันมาคูณกันได้เป็น หนึ่งร้อยถูกไหมครับ square root หนึ่งร้อยถอด square root ออกมาได้อะไร ได้เท่ากับสิบนั่นเองเพราะอะไรรากคู่จะมีค่าเป็นบวกเสมอนะครับ แต่ถ้าเป็น square root ลบยี่สิบห้าคูณกับ square root ลบสี่แบบนี้ root ลบยี่สิบห้าคืออะไรคือจำนวนเชิงซ้อนคือจำนวนจินตภาพถูกไหมครับเพราะฉะนั้น square root ลบยี่สิบห้าจึงเท่ากับ root ยี่สิบห้า i นั่นเอง นะครับเพราะอะไร เพราะลบยี่สิบห้าคือยี่สิบห้าคูณกับลบหนึ่งนะครับ square root ลบยี่สิบห้าจึงเท่ากับ root ยี่สิบห้า i ก็คือ ห้า i นั่นเองส่วน square root ลบสี่ก็คือเท่ากับ root สี่ i หรือ สอง i นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ ห้า ไอ กับ สอง ไอ คูณกันเราจะได้เป็น สิบ ไอ กำลังสอง ไอ กำลังสองคือลบอะไร ลบหนึ่งถูกไหมครับ i กำลังสองคือลบหนึ่งเพราะฉะนั้นลบหนึ่งคูณสิบจึงได้ลบสิบ ถามว่าสองข้อนี้คำตอบเท่ากันไหมครับ ไม่เท่าเพราะอะไร ถ้านักเรียนนะครับ จะเอา square root สองตัวเอาตัวข้างใน square root มาคูณกันนะครับนักเรียนต้องพิจารณาด้วยว่าตัวที่อยู่ใน square root นั้นติดลบหรือไม่ถ้าติดลบคูณกันได้ไหมครับ ไม่ได้ คือ a กับ b อย่างตัวอย่างนี้นะครับนักเรียนต้องจำให้ได้นะครับว่า square root a จะคูณกับ square root b ได้เท่ากับ square root a คูณ b ก็ต่อเมื่อ a กับ b ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ถ้าติดลบไม่สามารถเอาตัวใน square root มาคูณกันเหมือนตัวอย่างข้างบนนี้ได้ เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องเป็นตัวเลขที่มากกว่าศูนย์ถึงจะเอาไปคูณกันก่อนได้แล้วค่อยถอด square root ออกมาโอเคนะครับ ต่อไปมาดู ในส่วนของ จำนวนเชิงซ้อนนะครับจำนวนเชิงซ้อนเนี่ย ปกติเราจะใช้สัญลักษณ์ก็คือตัว z นะครับ z คือจำนวนเชิงซ้อนนะครับ z เท่ากับ a บวก bi นะครับวันนี้เราจะต้องบอกให้ได้ว่าจำนวนอะไรที่เป็นจำนวนเชิงซ้อน อะไรเรียกว่าส่วนจริงอะไรเรียกว่าส่วนจินตภาพลองเดาสิครับ จำนวนเชิงซ้อน a บวก bi อะไรคือส่วนจริง อะไรคือส่วนจินตภาพ a คืออะไรครับคือส่วนจริง เราเรียก b ว่าเป็นส่วนจินตภาพนะครับส่วนจริงก็คือ real number นะครับจินตภาพก็คือ imaginary number นะครับเราใช้สัญลักษณ์ก็คือ real ก็คือ re นะครับอันนี้คือส่วนจริง im คืออะไร imaginary นะครับแปลว่าจินตภาพนะครับ a คือจำนวนจริง เพราะฉะนั้นถ้ามีตัว a อย่างเดียวนี่คือจำนวนจริงเช่น สอง สิบอย่างเงี้ยคือจำนวนจริง แต่ ถ้ามี i ด้วย ใช่จำนวนจริงไหมครับไม่ใช่อันนี้เรียกว่าจำนวนอะไร จินตภาพแท้นะครับมีคำว่าแท้เข้ามาด้วยนะครับ ย้อนกลับไปถ้าเป็น a บวก bi มีทั้งส่วนจริงและส่วนจินตภาพ มีทั้งส่วนจริงและส่วนจินตภาพแบบนี้ ใช่จำนวนจินตภาพแท้ไหมไม่ใช่อันนี้เรียกว่าเป็นจำนวนเชิงซ้อนถูกไหมครับแต่ถ้ามี a อย่างเดียวไม่มี i เรียกว่าจำนวนจริงแต่ถ้ามี i อย่างเดียวนะครับ bi เรียกว่าจำนวนจินตภาพแท้โอเคนะครับ อ่ะพร้อมแล้วเราไปดูตัวอย่างกัน นะครับห้าคืออะไรส่วนจริงนะครับส่วนจินตภาพคืออะไร ก็คือสี่นั่นเองโอเคนะครับ สี่ลบ สอง ไอ สี่คืออะไรสี่คือส่วนจริง ลบสองคืออะไรต้องมีลบด้วยนะลบสองคือส่วนจินตภาพ โอเคนะครับ ต่อไป เรามาสรุปกันนะครับวันนี้ นักเรียนคงเคยเรียนมาแล้วใช่ไหมครับว่าจำนวนจริงคืออะไรก็คือจำนวนตรรกยะและจำนวนอะไรครับอตรรกยะ ใช่ไหมครับนี่คือจำนวนจริงนะจำนวนจริงคือจำนวนที่สามารถเขียนในรูปของเศษส่วนได้อันนี้คือเรื่องที่เราเคยเรียนผ่านมาแล้วนะครับแต่สำหรับวันนี้ จะมีจำนวนอะไรเพิ่มขึ้นมา นั่นก็คือจำนวนจินตภาพถูกไหมครับก็คือจำนวนที่ติด i อยู่ถ้าเราเอาจำนวนจินตภาพนะครับมารวมกับจำนวนจริงเราจะเรียกว่านี่คือจำนวนอะไรครับจำนวนเชิงซ้อนนะครับเพราะฉะนั้นสรุปก็คือจำนวนเชิงซ้อนประกอบไปด้วยจำนวนจริงและจำนวนจินตภาพนั่นเองสำหรับวันนี้ก็ ให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับจำนวนเชิงซ้อนไปแล้วใช่ไหมครับนักเรียนคงสามารถบอกได้แล้วว่าจำนวนเชิงซ้อนประกอบไปด้วยจำนวนอะไรบ้างคือจำนวนจริงและจำนวนจินตภาพและสามารถบอกได้ว่าจำนวนใดคือจำนวนจริงจำนวนใดคือจำนวนจินตภาพแท้ใช่ไหมครับจำนวนจริงก็คือไม่มี i จำนวนจินตภาพแท้ก็คือมี i อย่างเดียวที่ไม่มีส่วนจริงอยู่เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ติดตามเรียนออนไลน์ในวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ